สนับสนุนข่าวโดย อาร์ เอ็ม ที ริมภูมวยไทยอะคาเดมี่ ริมภูการ์เด้นรีสอร์ท รีสอร์ทชีวภาพปลอดสารเคมี
ตามโรดแมพที่กำหนดเอาไว้ เราเหลือเวลาอีกหนึ่งปีหรือหนึ่งปีเศษๆ ประเทศไทยก็จะมีการเลือกตั้งกลับไปสู่ระบอบประชาธิปไตยซึ่งมาจากการเลือกตั้งของประชาชนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนจะถึงวันนั้น สิ่งที่ผมวิตกกังวลก็คือว่า เราพร้อมที่จะจัดระบบระเบียบ และโครงสร้างของหน่วยงาน รัฐหรือยัง ถ้าตรงนี้เราไม่พร้อม เรายังเป็นอย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้ เราอาจจะเสียเวลาเปล่านะครับกับสิ่งเวลาที่ผ่านมา เพราะถ้าคนไม่ดีเข้ามาเจอคนไม่ดีเจอระบบไม่ดีมันจะผสมกันสร้างพฤติกรรมที่ไม่ดีและมันก็จะกลับไปเป็นวงจรอุบาทอีกครั้งหนึ่ง แต่อย่างไรก็ตามถ้าหากว่าหน่วยงานของรัฐกระทรวงทบวงกรมต่างๆมีภูมิคุ้มกันที่เข้มแข็ง อย่างน้อยๆมันก็คบค้าสมาคมกับความไม่ดีที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต ได้นะครับ ภูมิคุ้มกันตรงนี้เป็นความหวังของประชาชนเพราะอย่าลืมว่าหน่วยงานต่างๆของรัฐนั้น ทำงานอยู่กับสังคมตลอดไปไม่ว่าจะมีการเมืองหรือไม่มีการเมืองก็ตาม สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ ข้อคำถามที่นายกถามมาสี่ข้อ ประชาชนรู้อยู่แล้วในใจว่าเขาจะตอบอะไรเขาถึงบางคนก็ไม่ค่อยไปไปเขียนไม่ค่อยไปแสดงความคิดเห็น แต่สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่รัฐบาลควรจะให้ความสำคัญมากกว่า ท่านทำได้นะครับเพราะว่ารัฐบาลธรรมดาหรือในสถานการณ์ปกติท่านไม่มีอำนาจที่จะทำเรื่องอย่างนี้อย่างรวดเร็ว ทันอกทันใจตอนนี้เป็นโอกาสที่ดีที่สุดที่ท่านจะต้องปรับโครงสร้างตรงนี้ ปรับโครงสร้างตรงนี้สำคัญที่สุดมากกว่าการปฏิรูปหลายๆอย่างเอาเอาตรงเนี้ยที่สำคัญเพื่อที่จะให้การเมืองกับการบริหารจัดการในภาครัฐเนี่ยไปกันได้และมีคุณต่อสังคมไทยครับ
กลับมาดูกันต่อที่ข่าวอันดับที่ เจ็ด ประจำสัปดาห์นี้นะคะ อันนี้เป็นกรณีที่ทาง ทรูฟิตเนส ค่ะ ได้ประกาศปิดทุกสาขาในไทย ส่งผลให้ลูกค้าจำนวนมากนะคะ ก็ต้องถูกลอยแพกันไปตามๆกันค่ะ แต่คุณผู้ชมทางบ้านฟังแล้วคิดยังไงไปรับชมกันค่ะ
สคบพร้อมฟ้องคดีแทนลูกค้าทรูฟิตเนส
จะชดใช้ให้คนที่เข้ามาใช้ฟิตเนสอะค่ะ เพราะว่าเราเสียตังค์ให้เขาไปแล้ว เราเสียผลประโยชน์ค่ะ เราก็ต้องได้คืนกลับมาค่ะ
ก็ปิดกิจการครั้งนี้นะคะส่งผลให้ลูกค้าจำนวนมากได้รับผลกระทบอย่างแน่นอน
อืม
เป็นยังไงคะเรื่องนี้
ชื่อมันเนี่ยที่แรกผมฟังผมก็ตกใจนะ True Fitness ความจริงแล้วไม่เกี่ยวกับบริษัท
อืม
True เขาเลยนะ
ค่ะคนละเจ้ากันค่ะ
อ่าคนละเจ้าคนละเรื่องเลยนะ ไอ้เรื่องนี้เนี่ยปัญหาแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องใหม่ ก่อนหน้านี้เคยมีกรณีปิดไปแคลิฟอร์เนียใช่ไหม
อืม ค่ะคล้ายๆกัน
อ่า รูปแบบวิธีการคล้ายๆกันเลย คือบริษัทพวกเนี้ยเขาเข้ามาเขาทำนี้เขาขาย Membership
อืม
นะเขาเข้ามาเนี่ยสถานที่เขาก็ไม่มี
ค่ะ
เขาเช่าที่
บนห้างบนร้านค้าทั่วๆไป
เออบนศูนย์การค้าบนอะไรเขาเช่าที่แพงเขาก็ยินดีเช่าเพราะที่นั่นมันสะดวกคนจะไปใช้บริการเขามันมีที่จอดรถ
ค่ะ
สบายเลยใช่ไหม เขาเช่าที่เสร็จ อุปกรณ์ต่างๆที่ที่เขาเอาเข้ามาเนี่ยอุปกรณ์ไอ้พวกเครื่องวิ่งเครื่องอะไรเนี่ยมันไม่ใช่ถูกๆนะ
อืม
วิธีการเช่าซื้อ ไม่ได้ลงทุนมากขนาดนั้น
อืม ค่ะ
เงินที่เขาได้มาจาก member ทีนี้วิธีหา member ของเขาเนี่ยเขาก็จะมีเทคนิค
ยังไงคะ
วิธีการก็คือว่า คุณจะเป็น member เป็นเดือนก็ได้
อืม
นะเดือนต่อเดือนก็ได้ เอ่อหรือว่าจะเป็นสามเดือนหกเดือนปีหนึ่งก็ได้
ค่ะ
เป็นนานค่า member ถูกมากคุณก็เอามาหารดูบอกเฮ้ยเป็นเยอะๆดีกว่าเป็นนานๆดีกว่าถูกมากนะ
ยิ่งนานยิ่งถูก ค่ะ อืม
นอกจากจะเป็นเป็นปีแล้วเนี่ยอาจจะเป็นตลอดชีพได้
ค่ะ
ตลอดชีพยิ่งถูกเข้าไปใหญ่เลยเมื่อหารเอาปีไปหารแล้วก็จะถูกเข้าไปใหญ่เลยนอกจากเป็น
อืม
member ตลอดชีพแล้วยังเป็น member แบบครอบครัวได้
อืมเหมากันทั้งบ้าน
ครอบครัวก็ถูกอีกเหมากันเหมาเลยทั้งบ้านเลย
ค่ะ
แพ็กเกจใหญ่ๆเนี่ยคิดออกมาแล้วมันถูก นะแต่ความไม่มั่นคงของธุรกิจนี้ก็คือว่า เขาเอารายได้ขึ้นมานี้รายจ่ายของเขาก็คือค่าพนักงานกับค่าเช่าสถานที่ ถ้าเมื่อใดก็ตามที่ ที่ที่มัน มันฝืด
ค่ะ
มันฝืดแน่เพราะว่ามันจะมี member ใหม่ๆตลอดไป
อืม
ไม่มีที่สิ้นสุดได้ยังไง เขาสามารถ ปิดกระเป๋าหิ้วกระเป๋าบินกลับไปเลยนะ
ไปเลยค่ะ
อ่าบริษัทมันทำเป็นบริษัทบริษัทมันล้มละลายไง
อย่างกรณีนี้นอกจากที่ไทยแล้วก็ไปปิดที่จีนเอ่อ
เหมือนกัน
ที่มาเลเซียอีกต่างหากนะคะ
มันเหมือนกันหมดมันเหมือนกันหมดเพราะฉะนั้น การเป็น membership ลักษณะธุรกิจบริการแบบนี้ ยอมเสียเงินเยอะนะถ้าจะเป็นนะ
อืม
เป็นสั้นๆอย่าไปเป็นยาวอย่าไปงก
ค่ะ อืม
<laughs> นะ
เอาแบบหนึ่งเดือนสามเดือนหกเดือน
และอีกอย่างหนึ่งให้ให้ให้สังเกตอย่างนี้นะ
ค่ะ
บริษัท ที่ทำบริการเรื่องออกกำลังกายไอ้ที่เขาดีเขามั่นคงก็มี
อืม
พวกคลับต่างๆก็มีที่ดินของเขาอะ
ดูจากยังไงคะ อ๋อ อย่างนั้นมั่นคง
บางทีบางทีเออสนามกีฬาสนามกอล์ฟเขาจะมีคลับเฮาส์ของเขา
ค่ะ
ซึ่งยังไงเขาก็ต้องมีอยู่ที่นั่นเขาจะไม่ล้มละลาย
อืม
membership เขาใช้น้อยเขาก็เอาคนข้างนอกถ้าเป็นของเอกชนนะเขาเอาคนข้างนอกเข้าไปแบบโอเคคุณมาเป็น member เฉพาะใช้อย่างนี้
ค่ะ
ไอเนี่ยมันจะมีความมั่นคงมากกว่า
อืม
นะฮะแต่ถ้าเกิดมาแบบตัวลอยๆนะหิ้วกระเป๋าใบหนึ่งมาเปิดธุรกิจเนี่ยเอาโน้ตฮาวเอาระบบ system ที่เคยใช้ที่อื่นมาใช้เนี่ยนะ เกือบจะร้อยทั้งร้อยมันไม่มีความยั่งยืนตลอดไป
ค่ะ
เป็น ไร้ขีดจำกัดของกาลเวลาหรอกเชื่อผมเถอะ
อ่ะ ก็มีความเสี่ยงนะคะยังไงจะสมัครที่ไหนก็ลองดูหน่อย ทั้งเรื่องระยะเวลาแล้วก็บริษัทที่จะสมัครด้วย เอาล่ะค่ะ จากเรื่องของการออกกำลังกายไปดูกันต่อที่ข่าวอันดับที่ หก ประจำสัปดาห์นี้นะคะ เป็นกรณีที่ปปช.ค่ะ ชี้มูลความผิดนายเกษม และก็พรรคพวกรวมถึง ยี่สิบ คนด้วยกันค่ะ เป็นเรื่องราวของกรณีการทุจริต การปล่อยเงินกู้ชพค เรื่องนี้ก็เป็นขบวนการเหมือนกัน
อ่า <laughs> อันนี้นะ มันมีลักษณะของการดำเนินการ
อืม
เหมือนกับสหกรณ์คลองจั่นเลย
ยังไงบ้างคะ
สกะมันสหกรณ์แต่อันนี้มันต่างกับสหกรณ์คลองจั่นสหกรณ์คลองจั่นนี่ใครมาเป็นสมาชิกก็ได้นะ เอ่ออันนี้เนี่ยมันเกี่ยวกับ มันเกี่ยวกับ ครูอ่ะ
ค่ะ
มันเป็นสวัสดิการอะไรนะ
ชื่อเต็มๆนะคะ คณะกรรมการบริหารกองทุนเงินสนับสนุนพิเศษ และส่งเสริมความมั่นคงตามโครงการสวัสดิการเงินกู้หรือชพค
อ่า คนในกระบวนการโครงสร้างของกระบวนการการศึกษา
ค่ะ
สามารถเข้ามาออมทรัพย์ที่นี่
อืม
ทีนี้ที่มันหลับหลวมก็คือว่าเวลามันผมเคยพูดทิ้งนะเกี่ยวกับสหกรณ์ออมทรัพย์เนี่ยมันไม่มีกฎกติกาอะไรเลยนะมันตั้งคณะกรรมการขึ้นชุดหนึ่งแล้วก็บริหารจัดการเงินไอ้ก้อนนั้นแล้วเงินก้อนนี้เนี่ยมันมันไหลเข้ามาตลอดทุกเดือน
ค่ะ อืม
กองเบิ่มเทิมเลยมีโอ้โหมีเป็นเป็นหมื่นหมื่นล้านอ่ะนะ
ค่ะ
เออเขาเนี่ย ไปเอาเงินเนี่ย ไปลงทุนกับบริษัทบริษัทหนึ่ง
อืม
ชื่อบริษัทอะไรนะ
บิลเลียน อินโนเวชั่นกรุ๊ปจำกัด
เออเออบิลบิลเลียนเนี่ยเขาจะทำอะไรเขาบอกเขาจะทำพลังงาน
เกี่ยวกับพลังงาน
ไฟฟ้า
ค่ะ
จากแสงอาทิตย์
ใช่ค่ะ
อ่า บริษัทนี้ก็ เอาเงินของไอ้สหกรณ์เนี่ยนะอันเนี้ยนะชพคเนี่ยนะ
ชพค
เอ่อคิดแล้วรวมทั้งหมดเนี่ยเป็นเงิน สองพัน กว่าละ สองพันห้าร้อย
สองพันห้าร้อย ล้านบาท
ประมาณนั้นนะ แล้วเวลาเขาเอาเงินไปเนี่ยเขาทำไงวะ
อืม
เขาไปหาตั๋วเงิน
ค่ะ
เขาเรียกตั๋วอะไร ตั๋วเงิน อาร์ วัน หรือตั๋วอะไร ตั๋ว draft ของธนาคารที่มีชื่อเสียงเช่นธนาคาร
อืม
Land and House ธนาคารฮ่องกงเซี่ยงไฮ้คอร์ปอเรชั่นเนี่ย
ค่ะ
เอามาค้ำประกัน
อืม
ตั๋วนั้นนะทำปลอม ไม่ใช่ของจริงนะฮะนอกจากนั้นนี่นะก็ยังไปเอา
อ้าว ค่ะ
เอาที่ดินมามาค้ำ
อืม
ทำอีท่าไหนที่ดินราคาสามสิบเจ็ดล้านเนี่ยทำเป็นมูลค่าโอ้โหสูงมาก
อ้าว
นะฮะพอถึงเวลาที่คือคือคือเอาเงินไปใช้อย่างเงี้ยนะมันมีระยะเวลาที่คุณจะต้องใช้คืนเจ้าของเงินเมื่อไหร่พอถึงเวลาจะใช้เงินคืน
ค่ะ ค่ะ
ไม่มี
อืม
ก็ขอยืดเวลายืดเวลาไปทำไปทำมาความแตกเพราะไอ้นี่ก็ปลอมไอ้นี่ก็ปลอม
ปลอมกันทุกอย่าง
สองพัน สองพันกว่าล้าน เอ่อเขาเอาเรื่องคณะกรรมการ ตรวจสอบว่าความจริงเรื่องนี้ มันมีการสมรู้ร่วมคิดไหม
อืม ตั้งแต่บอร์ด
ไม่งั้นมันไม่ใช่น่าจะหมูอย่างนี้
ค่ะ น่าจะบอร์ดไล่เลียงกันลงมานะคะ
นะฮะ มีการตรวจเช็คไหมที่ดินมูลค่าเท่าไหร่มีการตรวจเช็คไหมตั๋วนั้นมันตั๋วจริงตั๋วปลอมอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม
หรือว่า นึกว่าจะเซ็นแค่ก็ให้เงินไปเลยตอนนี้เสียหายหนักนะ
ค่ะ
เสียหายแล้ว
มูลค่าเยอะเลยนะคะ
อ่าอ่าอ่า
เอาเลยค่ะ
ก็เป็นการ กวาดล้างเรื่องกระบวนการคอร์รัปชัน
อืม
จะถึงใครไม่ถึงใครก็ไม่รู้ล่ะแต่ว่าเป็นสิ่งที่ดีที่ต้องทำ
อ่ะ สุดท้ายก็ต้องรอการตรวจสอบไล่เลียงกันไปว่าความผิดจะอยู่ที่ใครพบที่ใครบ้างนะคะ เอาละค่ะในช่วงต่อไปนะคะมีอีกหลากหลายข่าวที่ต้องติดตามนะคะรวมถึงประเด็นที่ ดี เอส ไอ ค่ะเข้าไปตรวจสอบคฤหาสน์ลุกป่าบนเขาพังงา เรื่องราวจะเป็นยังไงกลับมาพบกันในช่วงหน้าค่ะ